เก็บผักแว่นแก้ว ให้แม่ แม่จะกินกับหอยดอง นะ เก็บเลย นี่ ปลูกที่เราเอามาจิ้มจิ้มไว้หน้าบ้านเห็นไหม เยอะแล้ว เขาก็ไหลไปทั่วหมด เนี่ยเขาก็จะไหลไปเยอะแยะตะแปะเป็นลมเลย ไหน เนี่ยดอกเขาเดี๋ยวเขาร่วงเห็นป่ะ นี่ เนี่ยดอกเขาเนี่ย เดี๋ยวร่วงไปตรงไหนนะ ก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แว่นแก้ว นี่ แม่ชอบกินมากเลย กินกับน้ำพริก เนี่ย กินกับน้ำพริกส้มตำลาบน้ำตกได้หมดเลย แว่นแก้ว ตระกูลเดียวกับใบบัวบกเลยแหละ เพราะสรรพคุณก็ไม่ต่างกัน แก้ช้ำในได้ พอแล้ว พามาเก็บแว่นแก้ว